มากทำอาปั๋ม
ผลไม้เลือกสตรอเบอรี่ค่ะ
เพราะ
เพราะว่าชอบกิน
ชอบกินอ่ะฮะแต่มันเกี่ยวกับความ
แล้วมันเป็นสีแดงอ่ะ
มันสีแดง
แล้วก็สัตว์เลือกหงส์เพราะว่า
แต่ได้เอาสตรอเบอรี่เอาอีก
โอ้
แค่สีไม่ได้รสชาติมันเป็นยังไงเอารสชาติด้วยมันเกี่ยวกับความรักยังไง
ก็สตรอเบอรี่มันก็มีหลายพันธุ์ใช่ป่ะคะ
อือฮึ
บางพันธุ์มันก็เปรี้ยวอย่างเดียว
อือฮึ
บางพันธุ์มันก็หวานอย่างเดียว
อือฮึ
ก็เหมือนกับความรักที่บางครั้งก็แบบว่า
มันมี
บางครั้งก็หวานแบบหวานเวอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
บางครั้งก็แบบ เปรี้ยวอ่ะแบบ
เปรี้ยวไม่มีหวานเลยเปรี้ยวแบบอ้อย
ใช่ค่ะ
ต่อค่ะ
สัตว์เลือกหงส์ค่ะ
ผงเพราะ
เพราะว่าหงส์อ่ะแบบว่าหงส์เวลาแบบเราดูใช่ไหมคะมันดูสวยสง่าเหมือนกับความรักที่แบบดูแบบดูดีภายนอกอะไรเงี้ยแต่ว่าข้างในอ่ะอาจจะแบบมีอะไรที่แบบว่า
อือฮึ อือฮึ อืม อืม
มันแบบ เน่าหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้เราก็ไม่รู้เอาหงส์ขี้ขี้หงส์มันก็เน่าอะ
อ๋อแล้วเดี๋ยวได้พูดถึงความรักความรักนี่เน่าได้เหรอจ๊ะ
เน่าได้เลยคะ
เน่าได้เน่ายังไงอธิบาย
ความรักเน่าก็เหมือนคนอกหัก
อ่ามันมีทั้งสวยและไม่ดีทั้งเหม็นและหอมใช่ไหมอืมโอเคขอบคุณค่ะเบาะ
ครับ ครับ แล้วก็อะไรนะความรักผลไม้ก็เลือกสตรอเบอรี่ครับก็เหมือนกับ
เพราะ
เค้กกระปั๋มครับคือมีหลายรสชาติครับมีทั้งเปรี้ยวทั้งหวาน
ค่ะ
ก็แบบอาจจะมีหวานหวานบ้างเปรี้ยวๆบ้างแล้วก็สัตว์ครับก็นกอินทรีก็เป็นสัตว์ที่แบบ อะไรนะเลือกคู่แล้วไม่เปลี่ยนคู่เขาก็แบบมีความมั่นคงครับ
ค่ะ
แล้วก็สีก็เลือกสีชมพูครับแบบว่าหวานแหววครับ
มันแบบ
คือแบบ ทำอะไรก็หวานหวานครับ
อ
ผมคืรับน้องปั๋มยังไม่ได้บอกสีเลยครับ
ม อ๋อป่ามีไม่ได้บอกสี
สีชมพูเหมือนกันค่ะ
เพราะ
มันหวานค่ะ
มันหวานความรักคือหวาน
ความรักแบบใสๆ
ใส่ใส่หวานหวาน
อะไร
ครับ